ทุกคนดิฉันจะให้ดูบรรยากาศนะคะ งานวัดโรงทานนะ เธอดูซะก่อนว่าของใครขายดี เธอดูนะจ๊ะ เธอดูลูกค้าฉันเยอะมาก ลูกค้าฉันเยอะมากค่ะ ไก่ทอดออกไม่ทันแล้วนะคะ ไก่ทอดออกไม่ทันค่ะ เป็นเพราะแม่ค้าสวยนะคะ คนก็เลยต่อแถวเยอะมาก คนต่อคิวเยอะนะคะ ล่าสุด ได้ทำเลดีมากค่ะ อยู่หน้าห้องน้ำ
ไม่มีหลังคาด้วยนะเนี่ยฝนตกมาเนี่ย
แล้วค่ะ ขยันทอดรีบๆทอดหน่อยค่ะนี่คนทอดนะคะนี่คนทอดค่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่ทอดมาจากบ้านคะ
ทอดมาแล้ว2หม้อค่ะบอส
ทอดแล้วสองหม้อนะคะ ก็ดูสิมันอร่อยอ่ะ นี่ ฝีมือเชฟปองนะคะ ไก่ทอด
โสดนะคะเชฟโสดนะคะบอส
เดี๋ยว เราจะไปเปิดสูตรแข่งกับ KFC นะคะ
เชฟโสดนะบอสเชฟโสด
เหรอ
ใช่ค่ะบอส
ขายของจังเลยนะ ก็ดู
ขายของเลยมีคนซื้อ
นี่ อันนี้แม่เงินคำนะคะ ของเราขายดีมากคนรอเต็มเลยพ่อ พรุ่งนี้ต้องเพิ่มแล้วแหละพรุ่งนี้ต้องเพิ่มแล้วแหละ คนดูคนต่อแถวสิ คนเยอะมาก อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
พรุ่งนี้100 โลเพราะ70 โลไม่พอ
เนี่ยนะ70 โล
พอแม่กะว่า
อันนี้เจ้าของโรงทานนะคะ คุณนายอารมณ์ออกงานได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วค่ะ
โอเคออกงานได้แล้วโอเคจบ ทุกคนมานะคะ ที่วัดตะกัดเงาค่ะใครอยากทานข้าวเหนียวทุเรียนทอดไม่ใช่ข้าวเหนียวไก่ทอด
ขายทุเรียนทอด
ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ มาที่วัดตะกัดเงานะคะคน
แล้วทุเรียนต้องทุเรียนหนึบใช่ไหม
เนี่ย ขายดีจริงๆมันเป็นของที่กินง่ายเนาะคนก็ชอบ
คนชอบอันนี้
อันนี้ขนาดเรียกว่าจะตำส้มตำด้วยแล้วนะ <laughs> โอ้โหดู เลี้ยงอีก1 วันนะคะพรุ่งนี้ ใครอยากร่วมบุญทักแชทมานะคะ ใครอยากร่วมบุญทักแชทมานะคะ คนละ10 บาท20 บาทได้นะคะ
นู่นเธอมองนี่เรียงคิวกันด้วย สวยอ่ะโถก็จะถ่ายรูป
<laughs> ล่าสุดแถวยาวถึงหน้าวัดแล้วนะคะ <laughs> ดูแต่ละคนแหมหน้าคุ้นมากแต่ละคน
บอสเนี่ยมาดูความสวยของไก่บอ
มาค่ะมา
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเขารอแล้ว
เนอะหยิบพาทางนู้นมาทีพาทางนี้
เนี่ยความสวยของไก่เนี่ยมาดูความสวยของไก่ซะก่อน
ดู นี่โอ้โหเลี้ยงอย่างดีทุกคนทอดอย่างดี ดูโอ้โหน่ากินมากใครไม่มาพลาดนะคะดู มาทุกคนใครอยากร่วมบุญก็ทักมานะจ๊ะ
โอ้ยต่อแถวมาแล้วกู
ดู ทุกคนดู
แล้วพรุ่งนี้จะ
ฉันเปิดร้านไก่ทอดขายแข่งกับ KFC ดีกว่า <laughs> ดูตรงนะโอ้โหคนเยอะมาก กินง่ายอะเนาะมันข้าวเหนียวด้วยไก่ด้วย
ถ้ามันมีร้าน